ภาพที่ปรากฏทางโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกันนะครับในสังคมออนไลน์นะฮะตอนนี้ก็มีการแชร์ภาพอยู่ชุดหนึ่ง แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ กำลังอุ้มสุนัขพันธุ์ ปอมเมอเรเนียน
ครับ
นี่ อยู่ในร้านสุกี้แห่งหนึ่งนะในห้างสรรพสินค้า
อื
นะฮะ
ม
ร้านสุกี้ MK นั่นแหละ
อืม
นะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังคีบเป็ดย่าง ให้กับสุนัขกิน
อื้อฮือ
คือคนก็กินสุนัขก็กินด้วยแต่เป็นสุนัขของเขาเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็อุ้มกินอยู่อย่างนี้
อืม
พอภาพนี้ ถูกแชร์ไปนะฮะคือภาพนี้ถูกดึงออกมาจากอินสตาแกรมของผู้ชายคนนี้ คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสมนะ ไม่เหมาะสมว่า อุปกรณ์การกินของเขาบนโต๊ะเนี่ยจะเป็นจานชามช้อนตะเกียบ
ครับ
มันเป็นของทางร้านที่ คนก็ใช้กินด้วย
อืม
คนก็ใช้รับประทานด้วยนะฮะ ฉะนั้นไม่เหมาะสมที่คนกับสุนัขเนี่ยจะรับประทาน
เออ
ด้วยกัน
เออ
แล้วก็ไม่เหมาะสมที่จะเอาสุนัขเนี่ยเข้าไปในร้านอาหาร เพราะว่าเผื่อบางที มันอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าขนมันอาจจะไปก่อความรำคาญหรือปลิวไปลงในจานอาหารของคนอื่น
อืม อืม
ครับ
นะคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแถมยังวิพากษ์วิจารณ์ไปถึง ตัวของร้านสุกี้แห่งนี้ด้วยว่าเอ๊ะทำไมปล่อยให้คนเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปในร้านอาหาร
เออ เออ
อืม
ความจริงแล้วในร้านอาหารเนี่ยมันเป็นกฎข้อห้ามซึ่งทุกคนรู้โดยทั่วกันอยู่แล้วแหละ
ครับ
ว่าไม่ควรเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะฮะ
อืม
ก็เรื่องนี้นั่นนะครับ ทางแฟนเพจของร้านสุกี้ MK นะครับ เขาก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้เหมือนกันนะครับ บอกว่าต้องขออภัยในความหละหลวมที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราได้เร่งดำเนินการตรวจสอบอยู่ขออนุญาตชี้แจงว่าทางเราก็มีกฎห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าร้านอยู่แล้วค่ะครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนอย่างยิ่งสำหรับเราในความเผลอเลอหากตรวจสอบ หารือข้อสรุปแนวทางแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาแจ้งให้ทราบนะคะนี่นะครับคือเขาก็ยอมรับว่าเขาเผลอเลอนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกัน ก็ คนที่ตกเป็นภาพในนี้นะฮะในอินสตาแกรมเนี่ยเขาก็มีการลบรูปออกไปแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่าจะลบรูปทิ้งไปและฝากขอโทษที่ทำให้หลายๆคนไม่สบายใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ภาพบางส่วนก็ถูกลบทิ้งไปนะฮะ
อืม
คือในอินสตาแกรมของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
นอกจากภาพนี้ที่พาสุนัขเข้าไปที่ร้าน MK แล้วเนี่ย
อืม
มันมีหลายภาพเลยที่เขาพาสุนัขเขาเนี่ยไปในสถานที่ที่ ดูแล้วก็ไม่รู้สุนัขเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
เช่น
อย่างเช่นไปนอกจากร้าน MK เนี่ยก็ไปร้านอื่น ร้าน
อืม
อ๋อ
อาหารเกาหลีอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมอืม
หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าโรงแรมมีหลายภาพนะฮะที่เขาถ่าย
อืม ไป
รูป
อืม
กินไอศครีมด้วยเปล่าไปเลียไอศครีมแบบโอ้โหนี่
คู่กัน
อืม
อันนี้อะไรเกาหลี นี่
นี่ร้านแบบเกาหลี
อันนี้เขารักของเขาอะเนาะ
ครับ
ซึ่งถ้าทำที่บ้านก็แล้วแต่เขาแต่นี่อย่างเนี้ยโอเคละตะเกียบสมมุติใช้แล้วทิ้งเลยใช่ไหมส่วนมากเขาจะเป็นแบบนั้น
เออ อืมอืมอืม
แต่ถ้วยชามช้อนเนี่ย
ใช่
คือคนอื่นเราต้องไปทานต่อ
เออ ก็นี่แหละฮะอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะ
อันนี้ไป
ครับ
ธนาคาร
โอ้โห
นี่
จะบอกไปเปิดบัญชีนะ
<laughs> ไอ้ตัวนี้
เอออันนี้เป็นอุทาหรณ์จริงๆนะฮะอุทาหรณ์แหละ
ครับ